ในการวิกฤตเนี่ยมันต้องการผู้นำที่เป็นแบบนี้ ผมไม่ได้ชมตัวเองนะแต่ผมก็เห็นจากหลายประเทศเขาเป็นอย่างนี้สถานการณ์ความมั่นคงมีการสู้รบมีปัญหาต่าง ถ้าไม่เข้มแข็งพอตัดสินใจไม่ได้จริงๆหรือหมายความว่าโลเลไปโลเลมา อยู่ไม่ได้หรอกผู้นำประเทศอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับพชร พูลเจริญภักดี ลุงเอกบางหลงคนบ้านนอกนะครับ เป็นคนบ้านนอกที่ส่งเสริม ให้คนดีได้ ปกครอง บ้านเมืองครับ และสืบสานรักษาต่อยอดนะฮะก็ ทุกอย่างทุกครั้งนะฮะที่มีภัยเนี่ย พ่อหลวงร.10ก็พระราชทาน ความช่วยเหลือต่างๆรวมทั้งครัวพระราชทานนะฮะซึ่ง พ่อหลวงร.9ท่านบอกว่า ความเดือดร้อนของประชาชน ต้องช่วยเดี๋ยวนี้นะจะรอไม่ได้นะฮะ ผมไปเชียงใหม่ในช่วงที่มีการประชุมครม.สัญจรนะฮะ ที่เรียนมาตลอดว่า ผมสัมผัสนักการเมือง น้ำดี คือ องคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในยุคคสช.เนี่ย ลุงตู่หนึ่งก็เป็นนายกที่มาจากรัฐาธิปัตย์นะฮะ แต่พอเลือกตั้ง ปี62เนี่ย ลุงตู่ก็เป็นนักการเมือง เพราะนั้น ผมถึงเรียนว่าลุงตู่เป็นนักการเมืองที่ดีที่สุดที่ผมสัมผัสมาครับ แล้วรัฐบาลนี้ผมมาเจออีกสองท่านคือท่าน พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคนะแล้วก็ท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ พี่น้อง FC คนดีที่ไปรวมกันที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางเราก็บอกว่า เราต้องแปลสภาพเป็น FC คนดีนะฮะ เป็นด้อมอาจารย์พี FC รัฐมนตรีขิงนะ คือ เราจะเห็นได้ว่า ช่วงที่ครม.สัญจร เชียงใหม่เนี่ย เป็นช่วงที่มีอุทกภัยภาคใต้ เราก็เห็นว่า DNA ลุงตู่อย่างพี่เล็กณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ก็ ลาประชุมครม.สัญจร ไปช่วยพี่น้องภาคใต้ที่ ประสบ อุทกภัยนะฮะ พร้อมกับพี่น้องทหารหาร ที่ภาคใต้ กองทัพภาคที่ 4โดยแม่ทัพไพศาลหนูสังเนี่ยนะฮะ เตรียมทหาร25วปอ64ครับ อันนี้คือความจริงที่เรา สัมผัสมาตลอดตั้งแต่อุทกภัย ที่ภาคเหนือตอนบนคือเชียงราย เชียงใหม่ครับ แล้วก็ผมก็มาสะดุดข่าวรัฐมนตรีเอกนัฏลาประชุมครม.เพื่อจะไปช่วยพี่น้อง ภาคใต้นะฮะ จะเห็นว่าองคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายกรัฐมนตรีอาจารย์พีท่านรองพีรพันธ์พี่ตุ๋ยนะฮะ ท่านเอกนัฏเนี่ยไม่ได้เลือก ว่าประชาชนตรงนั้น จะเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่แต่ไปช่วยทันทีไปทันทีนะฮะ คือ เราอยู่เชียงใหม่หลายวันเราก็เห็นว่า อาจารย์พีพี่ตุ๋ยลงพื้นที่เวียงป่าเป้า โดยที่พื้นที่นั้นไม่มีสสรวมไทยสร้างชาติ แต่พี่ตุ๋ยหรืออาจารย์พีก็เลือกที่จะไปสืบสานรักษาต่อยอดไปติดตาม ช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยที่เวียงป่าเป้า เห็นไหมฮะไปติดตาม ไปเร่งรัดฟื้นฟูนะฮะ แล้วรัฐมนตรีเอกนัฏก็ลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น01หรือลำพูน เห็นไหมครับก็จะเห็นว่า ข้าราชการเขาก็สบายใจนะฮะก็คือเป็นมวลชนที่ข้าราชการไปเลือกมา ก็จะต่างกับ หลายๆท่าน รัฐมนตรีบางกระทรวงบางผมไม่ทราบที่ไหนก็จะเอามวลชนที่ มีผลต่อคะแนนเสียงของตัวเองอันนี้ ก็ไม่ได้ว่าอย่างใดครับเพราะทุกอย่างมันเป็นตถตานะครับ ตื่นเช้ามา ก็เตือนตัวเองว่ามีสติหรือยัง เราจะไม่ตื่นธรรมนะฮะผมก็จะต้องขอบคุณเนี่ยก็ขอคุยเรื่องนี้ก็ขอไปขอบคุณอันนี้ก่อนครับขอบคุณ พระมหาอุเทนนะฮะพระมหาอุเทน พระมหาอุเทนเนี่ยท่าน เป็นคนให้เราสติ นะฮะบอกว่า อย่าไปตื่นธรรมแล้วก็อย่าไปมี วาจาที่ไม่ดีต้องมีสัมมาวาจานะฮะอันนี้คือ ผมอยากจะเรียนว่าทุกวงการต้องมีธรรมวงการการเมือง วงการอะไรก็แล้วแต่ต้องมีธรรมะ ผมก็เรียนมาตลอดว่าอันนี้สอดแทรกธรรมะนะฮะเดี๋ยวว่าจะพูดไม่พูดเรื่องเดียว ก็คือเรียนธรรมะแบบเด็กวัดแบบอุบาสกอุบาสิกา เพราะผมไม่จบมหาปริญญาและไม่ได้บวชพระนะครับเพราะฉะนั้น ฆราวาสที่อวดอุตริมนุสธรรมแสดงตนเป็นผู้วิเศษเนี่ย ต้องไปคิดเสียใหม่นะฮะว่าตัวเองเรียนบาลีไหมผมเชื่อว่าสันสกฤตไหม ผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้สอนเป็นภาษาไทยครับเพราะฉะนั้นเราถึงมี การเรียนทั้งบาลี และเรียนธรรมะ ธรรมะคือทำศึกษาตรีโทเอกแล้วก็เรียนบาลีปริญญา1ปริญญา2จนถึงปริญญา9นะครับ ก็อันนี้ก็กราบนมัสการพระมหาอุเทนนะฮะเอาเรื่องธรรมะเรื่องสติเรื่องไม่ตื่น ผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้น การพูดเรื่องราวบ้านเมืองก็ต้องพูดความจริง การพูดถึงนักการเมืองก็ต้องพูดความจริงเพราะเราไม่ใช่สื่อ โสมมสื่อสามานหรือสื่อที่หาผลประโยชน์ครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ย ต้องมุ่งมั่นไปอยู่การบำรุงกระเพาะอะไรก็แล้วแต่ แต่ข้อดีของ 2567 คือเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งสื่อหลักครับ เรามีช่องทางของตัวเองเพราะว่า เราได้เรียนรู้กำพืชสื่อคือสื่อก็มีทั้งดีและไม่ดี พระหลวงร.9ถึงให้ส่งเสริมได้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ ทีนี้เราก็มาต่อกันเรื่องอุทกภัยภาคใต้นะฮะซึ่ง คงเป็นคำตอบหลายๆครั้งที่ถามว่า ทหารมีไว้ทำไม แม้กระทั่งเรือประมงไทยที่โดนทหารพม่า กระทำการเนี่ยมัน มากเกินไป ผมอยู่เชียงใหม่หลายวันหลายคืนก็พูดคุยกันว่าเฮ้ย ถึงเวลาที่คนไทยต้องเอาจริงต่อสู้กับพม่าหรือประเทศอื่นๆที่เข้ามา อหังกาเหิมเกิมในประเทศไทยนะครับ อันนี้สั้นๆก่อนนะฮะก็ ที่มาพูดวันนี้หรือมาพูดช่องทางเนี้ย เพื่อชี้ให้เห็นว่าการลงพื้นที่ของ พี่เล็กพลเอกณัฐพงษ์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมอย่างทันท่วงทีนะฮะ ทันท่วงทีคือพี่เล็กพลเอกณัฐพงษ์เนี่ย DNA ลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติคงจะชั่งน้ำหนักแล้วว่าการประชุมครม.สัญจร ที่เชียงใหม่ที่ราชภัฏ แม่ริมนะฮะ กับการช่วยเหลือประชาชนที่ภาคใต้ อันไหนสำคัญกว่านะฮะ พี่เล็กก็เลือกที่จะเดินทางไป ภาคใต้ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีเอกนัฏก็ ไปสมทบ ตามที่ ท่านพีรพันธ์ รองนายกและก็หัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติ มองเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมจะกระตุ้นเตือนให้คนที่ตกเป็นเหยื่อของสงครามวาทกรรม เป็นเรื่องที่จะบอกกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ตกเป็นเหยื่อของสื่อบางชนิดบางประเภทนะฮะ คือถึงเวลาที่เราจะต้องมารังสรรค์บ้านเมือง ผมก็พูดอีกครั้งหนึ่งประเทศไทยของเราพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะ ก็จะทยอยปรับปรุงตัวเองก่อนแล้วก็ การเมืองก็จะสัมผัสน้อยลงยกเว้นว่าคุณมาก้าวล่วงสถาบันก็จะมามองเรื่อง สุขภาพเลยนะฮะเพราะว่าในวัยที่เกิน60ก็จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่ป่วยเป็นไขมันความดันเบาหวานสารพัดนะครับ เราก็ต้องมาคิด เกษตรแปรรูปอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ อาหารนะฮะ608ป่วยนู่นนี่นั่นเอามาเป็นโรคกระเพาะหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไปเจอเพื่อนพ้องน้องพี่ที่แม่แตงแม่ริมมาป่วย เราก็รู้ว่าอ๋อ เป็นอย่างพระพุทธเจ้าสอนนะฮะเรามีความเกิดเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา และเราก็มีความตายเป็นธรรมดาครับแต่ก่อนที่จะถึงความตายเราต้องรักษาสุขภาพให้เต็มที่แล้วก็ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับชีวิตที่เหลืออยู่ ก็ต้องส่งเสริมคนดีนะฮะ ส่งเสริมอาจารย์พีรพันธ์พี่ตุ๋ยนะฮะ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะรัฐมนตรีอุตสาหกรรมพี่เล็กพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยกลาโหมครับเพราะผมเรียนมาตลอดว่าความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างแล้วก็ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะครับก็ เป็นกำลังใจให้รัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์พี่เล็กพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะฮะ เดินทางโดยสวัสดิภาพและก็ เป็นกำลังใจให้อาจารย์พีพี่ตุ๋ยรังสรรค์ประเทศชาติปรับปรุงเรื่องพลังงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่และจ้าปังก็คือ เซเปิลนะฮะ พลเทเจรนัยเนี่ย เตรียมทหาร29เหล่าม้าเนี่ย บอร์ด ที่เสนอความเห็นอาจารย์พีให้ยับยั้ง โครงการที่แม่เมาะของอีแกตการไฟฟ้า ส่วน ไอการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะก็อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่ารัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเป็นรองนายกกำกับพลังงานเพราะเห็นอะไร ที่ ยังไม่ชัดเจนท่านต้องระงับแล้วก็ ตรวจสอบตั้งกรรมการ สอบสวนข้อเท็จจริงก่อนอันนี้คือความจริงครับ ผมสัมผัสความจริงมาหลายหน่วยงาน10 ปีที่ผ่านมา อยู่ในภาวะน้ำท่วมปากครับน้ำท่วมปากพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแต่วันนี้ อาจารย์พีก็ดีรัฐมนตรีเอกนัฏก็ดีพี่เล็ก พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมช่วยอย่างจริงจังแล้วครับ เราก็จะต้องต่อสู้ อย่าตกอยู่ในภาวะ น้ำท่วมปากเช่นเดียวกับอุทกภัยภาคใต้ขณะนี้ครับ
When the skies are falling, hear the heroes calling. Can't hold us down.
Can't hold us down. Save the ones still crawling. Hit me hard, I'm all in. Can't hold us down. Can't hold us down. Can you hear them calling out, calling out, calling out? Can you hear them calling out, calling out? Heroes are calling. Heroes are calling. Heroes are calling. We're burning through the night. From the darkness out in the light, I can see us rise up, going all the way to the top. They're calling out, calling out, calling out.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ